ทางนั้นก็เป็นสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าพืชผลทางการเกษตรเสียหายสร้างไปทำ มันควรเท่าไหร่ เออคันสมมุติเสนอไปหลายยันเพิ่นตกใจเนาะคิดกันอ่านกันเนอะ เออเอาอันประเด็นที่หนึ่งเรื่องพืชผลทางการเกษตร มีผู้ใดเสนออย่างอีกบ่แบ่งเป็นสองประเด็นเนอะประเด็น
ภูมิตำบลเลยวังไส้ครับณปัจจุบันนี้ก็มีสามตำบลที่หนักๆครับท่าน ทีนี้
ได้มองเห็นความสำคัญของราษฎรในหมู่บ้านครับทั้ง เจ็ดแปดหมู่บ้านนะครับเนาะทั้งสามตำบลครับอันนี้โอกาสนำเรียนท่านผู้ว่า
ว่าหัวจังครับผู้สื่อนะ เอ่อก็อยากให้เจ้าหน้าที่กำลังไล่ๆนะครับ ตอนกลางคืนนะครับสพหมกับสรบก็
บห
บหครับ
โอเคอ้าวดีฮะ อยู่เมืองไหนมาเนี่ย
ของ มีคนทำกินอยู่เนี่ยเราต้องขออนุญาตตรงนั้น ซึ่งคนที่อยู่ตรงนั้นต้องต้องขอความเสียสละ ทำแผนที่มาแล้วตรงไหนไม่มีที่ครอบครองตรงไหนเป็นป่า ตรงไหนเป็นหย่อมสวนยางตรงไหน
ต่อไปเส้นที่ สอง
เส้นที่สองครับ
เส้นไหน
เส้นที่สองก็ทำเหมือน
บอแมนอันนี้บอดิ เส้นนี้ เออ
เล่นละเลงตั้งแต่นี่จนถึงบ้านเลย
ไม่แต่ว่าให้มันง่ายกับตอกนะท่านนายก
เป๊ก
ต้องแก้ไขปรับปรุง
เออ
ที่ข้างหลังขยับ
อ้าวโดนมาแล้ว ครับผม ได้แล้ว
ตอนนี้แจ้งประสานไปก่อนช้างอ่ะ
สามเซนนะ จากในสุดนั้นนี่ขึ้นมาแล้วตอนบ่ายนะ
มันมาขึ้นไปขึ้นมาบ้าง
การย่อยดีมาก แสดงว่าหญ้านี่ที่หญ้าแบบอย่างซีนบ่ แล้วเวลาย่อยย่อยเหลือสำนี้
ในการในบังคับเขาให้ให้ไปใน
ไปในทิศทางที่เราอยากได้เนาะ
ครับ
สบายเนาะ
จะนั่นหน่อยครับ
เออ
นี่ตัวใหญ่
นี่นี่แสดงว่าตั้งตัว
ไม่ได้ครับภาพรบกวนยืนในในร่อง
ห้าแถวสองแถวนะ ทำไว้เพื่อที่จะปล่อยน้ำลงไปใส่สวนมะขาม เนี่ยค่ะ พังหมดแล้ว ตีวันเดียวเนี่ย คืนเดียวเข้าคืนเดียว ท่อน้ำท่อเนิ้ม แต่ที่มาปลูกปีนี้เนี่ย
อันนี้นานหรือยังครับพี่
โอ้ก็ตั้งแต่เขามาแรกๆเลยเนาะไอ้คอยเนาะตั้งแต่ประมาณ
ไปมาเรื่อย
ตั้งแต่เดือนตั้งแต่เดือนอะไร สิงหาตุลานู่นบ่
ๆเขาก็วนเวียน
ที่เข้ามาแรกๆนะ ที่เข้ามาแรก ๆ ก็คือทำลายเฉพาะอันนี้เนาะ
มันจะเข้าก
ลับมาแน่นอน เพราะว่าเขาเคยมาเขาเคยได้กิน เนี่ยเตะหมดเลย เตะแล้วก็พังทำเล่นเพื่อความสะใจไปงั้นแหละ ดูดินะ
ท่อที่วางไว้
มันก็กินหมดเลยรอยมันตะลูดเล่นเลยเห็นไหม
เบิร์นมันน้ำ
แล้วมันก็เข้าไปหลบก็พอมันดึงข้างบนลงมาเลยอ่ะมันทำข้างล่างไม่ได้นะ
เออดูดูเห็นรอยแล้ว
แล้วสายยางไง มันก็ดึงลง ดึงลงไปหมด แล้วหยอดนาข้าวไว้ข้าวยังไม่ขึ้นก็ไม่นาข้าวนี่ก็เพิ่งหยอดใหม่ๆนะคะ เพิ่งหยอดใหม่ๆแต่เขาก็เข้ามาทุกวัน ข้าวก็ยังไม่มา ฝนก็ยังไม่ลงแล้วตอนนี้น้ำสระที่ข้าวทำนาข้าว อ้อยก็อยู่นี่ ก็ปล่อยรกร้างค่าหญ้าไม่ได้เข้ามาไม่ได้เลย มันสามสิบ
เอ้ยนั่นมันย่านเขาเลยนี่
ว่าไอ้ลมไปที่ซ้ำ ลมไปทางที่แล้ว คือกินแล้ว
เออ ลมเดี๋ยวเดี๋ยว แต่กูจวดเทียเดี๋ยวไปหมดแล้วเนี่ยมันหายจุดไปแล้วซ้ำ
เดี๋ยวลงไปหาเข้าแล้วมันนั่ง เอาไอ้เลี้ยวมาที่
ยันนะ เนี่ยเขาเนี่ยขี่ในน้ำมาดู การเวลาช้างซี่ในน้ำนะครับ
เออหมอหันกระหงาโค้งก็เลยเนาะ หงาโค้งสองอัน
เฮ้ยดักดักดัก เฮ้ยโอ้ยเอาเอา ดักไปดักโอ้ยดักมันกี่ไรแท้ โอ้ยดัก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 ตันโอ้ยดักดักโอ้ยดักดักตันโอ้ยดัก มาขาต่ำมึงเอ้ยดักมึงนะ เอาดักได้เลย